มะละกอ Ep.1 มาแล้วจ้าทุกคน ต้นเล็กนิดเดียวเองนะคะ ต้นเตี้ยนะคะ น่าจะสูงประมาณ 100 เซนนะคะ แต่ตอนนี้นะคะน้องก็ออกดอกออกผลแล้วนะคะ ดอกของน้องคือเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะมี 1 ผล 2 ผลแล้วนะคะ ด้านนี้นะคะก็กำลังจะมีผลนะคะ อันนี้ก็เพิ่งแตกออกมาจากดอกนะคะ ผลนี้ เดี๋ยวเข็มพรจะพาทุกคนนะคะ มาชมทางด้านนี้ดู ที่เห็นมีดอกนะคะ ส่วนมากแล้วก็จะติดผลเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ต้นเตี้ยๆแบบนี้นะคะ แต่ผลนะคะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเข็มพรก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมเรื่อยๆนะคะ ว่าน้องจะออกผลได้เยอะแค่ไหนนะคะ ที่เห็นอยู่คือจะเป็นชุดแรกนะคะ ผลชุดแรกเลยนะคะ เห็นไหม ต้นน้องเตี้ยแค่นี้เองนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย